โอเคก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ครับผมกลับมาแล้วนะครับช่องนี้นะครับก็ลืมอย่างขอโทษนะที่ไม่ลงคลิปนานนะครับสาเหตุที่ไม่ลงคลิปนานนะครับก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็มีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับ เวลาตัดต่อแล้วนะครับนี่เห็นปะ นี่ครับเวลาตัดต่อแล้วครับภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เห็นปะนะครับก็แต่ตอนนี้แก้ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยไป นะครับเดี๋ยวนี้ใครโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปบ่นในเกมนะไป นี่ครับก็อย่าง โอเค ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้พบกับ P15 Games นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Welcome Chapter 1 นะครับ Chapter 2 Chapter 3 ก็เดี๋ยวค่อยนับบางคนบอกพี่ครับพี่บางคนบอกว่าเอ้ยบางคนบอกว่าเล่นแบบผีเล่นแต่แบบผีไม่เบื่อหรอ เบื่อครับแต่ไม่มีแบบอะไรจะเล่นไงนะครับก็ ระหว่างนี้ก็รอเวลาจนนับหมดไป รอเวลานับ โอเค เสียงดัง โอเคอันนี้ loading ไว้สิ loading item loading game pass loading backpack ก็เรื่องของมันไปครับ loading อะไรยังไงโอเค คำเตือนเกมนี้มี flashing light นะครับ flashing light คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเล่นแสงเล่นแสงเล่นเสียงอะไรมั้ง เกมนี้ไม่ jump scare แล้วก็เรา noisy อันนี้ก็แปลไม่ออกครับก็กิกกิกกิกในระดับต้นๆนะ โอเคนะครับอันนี้ก็มันก็จะบอกครับภารกิจเรานะแต่ผมว่านั่นน่าจะแหลกว่ะเพราะเมาส์ผมมันหน่วงโอเค แป๊บหนึ่งนะ อัดอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลโอเคอัดอยู่ แบบไม่ได้อันนี้มันเทิงอะนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ คอมผมไม่ได้ดีนะครับก็ฉะนั้นก็ทนเห็นภาพ พิกเซลไปก่อนแล้วกันนะ Welcome ครับ Welcome ครับ Click up ผมบอกเลยครับว่าแมปผีที่ผมเล่นส่วนใหญ่นะครับ ผมเล่นมาแล้วนะครับแต่ว่าผมจะทิ้งระยะนะไม่ใช่แบบเล่นเสร็จแล้วมาอัดเลยอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับก็รอให้จิตหายไปก่อนโอเคอะไรมันบอกว่าแท็บเพื่อเปิดกระเป๋า นี่แบบแผนที่ให้ได้เห็นหน้าตาของผม เราไปกันเลยเช่นมันบอกว่าจะมีบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับ Walk down the house นะครับไปที่บ้านกัน โอเคกด E เพิ่มการเปิดประตู ว้าว loading loading คือผมเป็นคนที่กลัวผีนะจริงๆอ่ะ อุ้ยเสียปิดประตู โอเคนะครับเข้ามาแล้ว ประตูล็อก คือผมปกติผมเล่นแบบผีนะคือผมจะเล่นหลายคนนะครับอันนี้ให้เราบอกให้เราเป็นครอบครัว อันนี้วะไม่ใช่ โอเคน่าจะวาง โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเค อุ้ยเหี้ย The light booking I wonder if it was the เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮีย ไปเดี๋ยว โอเค มันบังหน้าจอ โอ้น่ากลัว ไปดีกว่า ใครเดินวะ เบาเสียงแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมอีเทเว่น reset จักรวาล ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี แง่แหละกินส้มโอกอกขึ้นรถไง เออเมอีเทเว่นเมอีเทเว่นตาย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 ดี แล้วสลบไปครับจากนั้นก็มีผีไปลากครับแล้วก็ตายจบเกม Hello Hello world Hello Hello อุ้ยสัตว์ตกใจ ขออภัยในคำหยาบ What happened นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เห็นผมคุยกับใครวะฉัน look like power will went off มันบอกว่ารู้สึกว่าไฟดับนะก็น่าจะต้องไปเปิดนะครับ ไฟ the digital box ห้องนี้ปะไม่รู้ห้องนี้จำได้ครับเคยเล่น เก่ง อ้าว นี่ตัวบ็อก นี่มันต้องมีข้างหลังโอ้โห ฉันมาฉันทำมาแล้วครับ อุ้ย อะไรวะ What that นั่นอะไรอ่ะไม่รู้ Find out where it came off มันแปลว่าอะไรวะ
Find out where it came from.
ค้นหาว่ามันมาจากไหน
ไม่รู้ดีว่าไฟฉายไปดีกว่า เก็บฐานก่อน ทั้งหมดเลย มันแปลว่าอะไรวะ ไปดีกว่า ไฟสว่างมาก อันนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย ทีวีเปิดเองได้ What happened เฮียนี่มันเกิดที่นี่อะไรขึ้นเนี่ย เอาละครับ ซูมที่ชั้น2ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน What that นั่นเป็นใครอ่ะว่าแต่นี่บ้านใครครับ บ้านเราหรือบ้านเขา I should call the police อ๋อ นี่บ้านเรา โอเค ฉันว่าฉันจะไปโทรหาตำรวจนะ ไปดีกว่า ตี ได้โปรดรับเธอ ตี ตัวอะไรวะนะ Who are you แกเป็นใคร ผมเป็นแค่คนที่พาทางมาครับ นี่มา turn off light ไอ้ชิ้นนี่มึงปิดไฟเก่งอย่างวะ ไปอยู่กับไอ้นั่นเลย สเปเตอร์ไป Turn on the electrical นะไป electrical เอ้า อะไรวะน่ะ ซูมมาที่หน้าแล้วว่าเป็นผีใช่ไหม ฮะ they friend เพื่อน อะไรเพื่อนวะ your อะไรของมันวะนะ มี อยู่กับฉัน อยู่กับฉันตลอดไป ว้าว นั่นแหละครับ บอกเขาไม่รักก็อย่าไปรักเขาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ผู้หญิงสมัยนี้ เขาไม่รักก็อย่าไปรักเขาเลย ปิดทีวีได้ไหมเนี่ย ไปดีกว่า เดี๋ยวรีบไป What is that เสานั่นมันเสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้ โอ้ it lock มันล็อก ครับ You got kidding me kidding แปลว่าอะไรวะ If I remember there should be another electrical box the basement นี่มันแปลว่าอะไรวะ ห้องโรงรถปะใช่ปะ basement นี่มันแปลว่าอะไร basement มันแปลว่าอะไรวะ มันหนึ่งอะ basement แปลว่าโรงรถ basement นี่ล็อก basement ก็ basement basement แปลว่าอะไรวะเสียงอะไรวะนะน่ากลัวจังวะบรรยากาศอันนี้ห้องขี้นะโอ้โหห้องขี้ยังมีถ่าน เจริญฮะโอ้ขี้ไปกินถ่านไปโอ้รีบวิ่งดีกว่าน่ากลัวโอ้ไปนี่ล็อกใช่ไหมอะไรแบบวะการ์เด้นอันนี้กุญแจลงรถโอเค การ์เด้นคีย์ไปมีอะไรให้มึงนะอย่าร้องนะมึงรถอะอย่าร้องมึงโอเคแต่เสียงอะไรวะแต่เราจะบัมมาจากไหนกุญแจลงรถโอ้โหเซฟปิดประตูแปลไม่ออกโอเคโอ้เอาสับเปิดมั่วได้เฉยไงบาร์มินไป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  เอ้า เนี่ย ที่เงียบนี่คือกลัวนะ ความมันอยู่ไหนวะ โอเค โอเค ไหนอะสวิตช์บล็อกโอ้ใจรู้ ว่าปาหมดแล้วกัน เดี๋ยวบอกแล้วว่าต้องไปทางนี้ ใช่อะไรพังอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ใช่อะไรพังวะ <coughs> โอ้ย ใช่อะไรพังอ่ะ โล ฮัลโหล อ้าว อ๋อ มันคือปล่องนี้เรากูคิดกูโง่เอง ขอบคุณพระเจ้ามัน work ดี อย่าบอกนะว่า นั่นมันเสียงอะไรน่ะ ไม่รู้อ่ะ I cannot handle ฉันไม่สามารถจับ handle นี่แปลว่าอะไรจับปะ This handle this some this is going on in house that's who never day มันบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมาเนี่ย I have to find something to open that ฉันต้องหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อต้องการเปิดสิ่งนี้ ฉันต้องการหา crowbar ว่าแล้ว crowbar อยู่ไหนได้ล่ะ ครูบาเหรอ ครูบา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 อยู่ไหนวะ ทีวีนี้มันจะดับเลย นี่น้องครูบา อันนี้จริงว่า อย่าร้องนะมึง เฮ้ย โอ้โห มีประตูให้ด้วยขอบคุณครับอันนี้ก็ตกกระแสบัตร เดี๋ยวฟังกูจะเปิดได้ทีละอัน สัญลักษณ์มันก็บอกอยู่ห้ามเข้าห้ามเข้าแล้วนี่อยากเข้านะ โอเค ไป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 เลโก้เลโก้ What is that น้ำมันอะไรน่ะ หนักตัวตลกครับ โกเกนฮิม อะไรวะอะไรน่ะจุตากูแดง Workshop อะโคดอ ไฟเดอะโค้ด โค้ดดอเหรอ จำจีมันคือ8 8 8 8 8 8 8 8โอเคอย่าใส่ผิดเยอะนะครับ เดี๋ยวบันเทิง ไฟฉายไม่หมด ใครเล่นกับผมก็ได้นะครับแบบผีนะครับก็ไม่รับประกันนะครับว่าคุณนะครับจะไม่เข้าโรงพยาบาลนะครับ เข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรนะครับ เฮ้ยอะไรอะ เพลินดีนะครับ เมาส์คนดูนะครับเพลินดี ซาตาน มันเป็นสัญลักษณ์เมาส์ให้คลิกอะ วะ ซาตานมะไม่ใช่มีสองอัน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอ่านแป๊บ Baba nothing over but is star spot ว้าว magic item แหละ ลองคำว่าซาตานนี้ S ชัดเลย A ซา T A N นี่ไง ต้องคูณไปเนี่ย ท่านไหนท่านกูวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไวอาร์รหัส นั่นรหัสผมอะ ลองเอานี่ปะ1946ไม่ใช่หรอเอ้าไอสัตว์ใช้เฉย เข้าทางต่อปิดประตูให้ด้วยนะพี่จะได้ใส่รหัสเนี่ย เมื่อกี้มือแล้วน่ะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ สักใจหายหมดโอ้ผี อะไรวะ เราหาอะไรผมก็ โอ้เขาวงกต I hate the เขาวงกต ว้าว โอ้ยเฮียเขาแมงมุมมันจะไกลเลย โอ้แล้วถ้าโดนผีฆ่าเป็นไรปะ อ๋อมันก็จะเป็น นี่กูกลัวมึง กลัวมึงได้แบบมึงคือมึงเป็นผีที่แม่งแบบกูแบบโอ้โหจะไปตายเลยอะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยเนี่ยทางออกใช่ปะ What happened เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่รู้ว่า I don't be scary I'm here to help ไม่ต้องกลัวฉันจะมาช่วยแกมึงไม่ช่วยกูจะมาฆ่ากูแบบนี้นะ แกหมายความว่าไง You are in the danger in your house the location โอ้ยแปลไม่ออก คือมันบอกว่านะครับให้เรา ทำการหานะครับ หาไอ้เจ้าตัวของออฟเนี่ยครบ3อันนะครับ แค่เดียวกูเจอกูจะตายฮะ หาครบ3อันเลยเหรอ โอ้โห แต่คำศัพท์แปลไม่ออกทั้งนั้น ชิบหายแล้ว แมลงวันมันเยอะจังวะ ละทิ้งการกินแมลงปอหวนคืนสู่การกินแมลงวัน ไม่จำเป็นทางตันปะหรืออาจจะมีออฟ แป๊บหนึ่งนะครับผมว่าแป๊บหนึ่ง Magic Item Rare ไป โบะ หากระดานอยู่จานและหาที่ที่ดีที่ติดต่อกับวิญญาณอ๋อเอาไว้กูไปคุยกับวิญญาณใช่ไหมโอเคได้ โอเคครับให้ผมไป อ๋อ คือมันจะให้เราหาออฟเว้ยจากนั้นคุณจำกระดานที่ผมเจอครั้งแรกไว้นั่นแหละนะมันต้องให้เราไป หาตรงนั้นเว้ยเพื่อไปติดต่อกระดาน ก็อารมณ์ก็คือผีถ้วยแก้วอะนะ หาออฟก่อนไง ผมคนรักออฟครับ ว่าเรามาติดต่อกับวิญญาณเลยวะ หนึ่งออฟหนึ่งวิญญาณปะ อ่ะเผื่อประมาณนั้น ไปดีกว่าหนึ่งออฟหนึ่งวิญญาณแน่นอนเดี๋ยวผมไม่ลองติดต่อวิญญาณก่อน เกลียด กูเกลียดทางนี้มากเลยเนี่ย โอเคนะครับ เลโก้เลโก้นะครับทำไมบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมผมชอบพูดคำว่าเลโก้นะครับ ก็เลโก้อ่ะมันก็ อะไรวะนะไม่ได้มอง เลโก้อ่ะมันก็ผมจะแบบสื่อว่าเลโก้อ่ะเอ้ยมันเลโก้มันคล้ายเลโก้นะครับ นี่ไงติดต่อกับกระดานมา I think should begin up เรื่องมากจังวะ มาคุยตรงไหนอีกอะ ท่าน ไปส่องกันมา ปิด โอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะต่อ Welcome Chapter 1 EP ที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกดซับนะครับ บ๊ายบาย